เอา
หมัดเมา
มันจะเข้ายาก
หมัดกูรันตามอารมณ์มาหอมเอาง่ายๆนะหมัดกูรันตามอารมณ์
เพื่อน
เออเดี๋ยวเปิดเอง
กูอยากกินซอส
เปิดมาดิ เฮ้ยตกใจดิกูตัดข้างหลังไอ้ยี่นี่ตัวกูตัดข้างหลังตกใจตกใจ
กูอยากกิน
เว้ยเว้ยเว้ยไอ้หอมมันรัวกูมันรัวกูแต่มันรัวกูได้ไม่กี่หมัดหรอกเดี๋ยวมันก็โดนกูตอนหมดไอ้เหี้ยนะรัวกูได้ไม่กี่หมัดหรอกมันโดนกูได้ไม่กี่หมัดหรอกเพื่อนมึงดูดิมึงดูมันต่อยดิมันดูมันต่อยดิ
กูอยากกินแบบอะไรที่มันเผ็ดๆมี เพื่อนหนูบอกให้หนูไปเด็ดพริกมานั่งกิน
มันดูมันต่อยดิมันดูมันต่อยดิ มันดูมันต่อยดิมันดูมันต่อยดิโดนกูหลอกอีกเอาเป๋มึง
โอ้ยอย่าถามคนได้ไหมขอร้อง
เอาโดนกูสับตอกดิโดนกูสับตอกเอาโดนกูหลอกอีกเอางงงงงงไอ้เหี้ยนี่งง งงไอ้เหี้ยนี่งงโอ้โหงงขาแข็ง
กู
ขาแข็ง
ตาย
ขาแข็งเหมือนกล้วยเจอกู
ฟานพุทธ
ฮะ
บูทไอ้สัตว์งงงงไอ้เหี้ยนี่หลอกกูโป
เออ ไอ้ฟานดีๆเดี๋ยวนี้
หลอกกูโป
ฟานดีๆ ฟานดีๆไอ้ฟาน
เสร็จแล้วเร็วเมจิมาหอมแก้มหน่อย
มึงเหลือเท่าไหร่อ่ะ
โดนกูบูทเดียวไอ้งง
เออ
งงไอ้เหี้ยนี่งง
มี อย่าลืมรักลูกหนูนะ
ไอ้นี่งงไอ้โดนกูหลอกอีกเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเอายัดมึงไว้กันจ้าไอ้มึงควายอย่างวะไอ้เหี้ยไอ้มึงควายจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ฟานมึงเสียเพื่อน มึงเสียเพื่อนมึง
เอานี่กูหลบหมัดไอ้หอมไม่ไง
เฮ้ย
reflex กูดี reflex กูดี
เอ้
ไม่ไร reflex กูดี
ยน้องเมจิหอมแก้มหน่อยเร็ว
ว้าวะ
เมจิเร็ว
ไอ้เหี้ย สัตว์เจอกูต่อยไอ้หอมกูต่อยตัวแรกมันเป๋สามหมัดแล้วเพื่อนสามหมัดแล้วเพื่อน
อะไรมี ได้ได้ได้หนูไปละ
มันโดนกูต่อยต่อมันโง่อีกสามหมัดเพื่อนมันโง่มันโง่มันโดนกูอีกมูบักหกหมัดแล้วหอมไอ้ตัวนั้นอะเอ้ยกูโดนมูบักหอมตัวมึงเจ็บหอมตัวมึงเจ็บกูรัวอยู่เพื่อนเปิดไมค์ auto ต่อยกับแม่งกูต่อยไปไอ้หอมมากูบูทเข้าไปบอหอมกูบูทเข้าไปตัวนั้นเจ็บหอมกูย้ำตัวแรกกูย้ำตัวแรกเจ็บเอ้ยต่อยอย่างควายเฮ้ยมันต่อยควายอย่างไร หอมกูบูทกูตัวแรกอยู่หอมกูตัวแรกอยู่แบบติดตัวเพื่อนติดตัวเพื่อนมันต่อยควายจัดเลยเพื่อนมันต่อยควายจัดเลยเพื่อน
จะสรุปข้อไหนนะมี
มันต่อยควายจัดเลยเพื่อนมัน
ฟานฟาน
สรุปข้อไหนอ่ะ
ต่อยควายจัดเลยเพื่อนไอ้เหี้ยมันต่อยโคตรควายตั้งแต่กูต่อยมาไอ้เหี้ยคู่เหี้ยนี่ควายสุดมึงเชื่อกูว่าหอม
อย่าเอาน้องก็ได้อะ
ไอ้มึงดูมันต่อยดิมันต่อยโคตรควายไอ้เหี้ย
เว้ย
มันกูรันฟันกูเหลืองโดนกูหลอกจังหวะแรกงงโดนกูหลอกอีกเป๋เป๋ไอ้เหี้ยนี่ไม่เป๋ขามันแข็ง
กูรันฟันเหลือง
อุ้ยอุ้ยมันยัดไป ไอ้หอมกูเจอตัวละครลับตอนนี้เพื่อนกูเจอตัวละครลับ
มึงอะ ผงไทยอยู่ไหนวะ
อุ้ยกูโดนเคาน์เตอร์เพื่อน
อ๋อ ฮะ
เอาไอ้นี่ยัด
อยู่ไหนอะ
หอมกูยัดตัวมึงให้หอมเฮ้ยตัวมึงง่อยหอมตัวมึงง่อย
ไม่มีเลยอะ ไหนวะ ไอสัตว์แสดงว่าอยู่ไหนแสดงว่าอยู่ข้างนอกเหรอ
หอมตัวมึงเจ็บหอมตัวมึงเจ็บกูทอนให้หอมกลับไปจบตัวมึงหอมไปจบตัวมึงหอมไปจบตัวมึงกูทอนอยู่ให้มึง
โอ้ยเฮียไอหอมมาไม่ออกเลย
เฮ้ย
หอมไปจบตัวมึงหอมกูทอนตัวอยู่กูอยู่
ว่าสัตว์
กูตายโอ้โหโอ้ยเหี้ยตาย
ไอ้หอมมึงง่อยยังวะไอ้เหี้ย
มันไม่มีอ่ะ
เออเจ็บแล้วเจ็บอยู่
มีอะไรเข้าหนู
เออ
เหลือเท่าไหร่แล้ว
วัดกันดิวัดกันดิมึงวัดกันกู
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไอ้ฟาน
เออ
ดิไอ้สัตว์ก็เลือกใครเยอะกว่ากันมึงจำชื่อกูไว้น้องกูฝาดบัตเตียนไอ้เหี้ย
เหี้ย
โอ้หลอกกูยิ่งหลอกกูยิ่งโดนมุมสองไอ้ควาย
ครั้งหนึ่งอ่ะกูเคยเมาแล้วกูไปเล่นประเทศกูไปเล่นเกมไม่ใช่แล้วกู
ไอ้ควายยี่นี่ยิ่งหลอกกูยิ่งโดนไอ้หอมตัวกูเจ็บหอมกูเอาตัวมึงให้โอ้ยกูต่อยสองเพื่อนเฮ้ยกูต่อยสองลองกูโปดิมึงลองกูโปดิมึงลองกูโปดิเฮ้ยมึงลองกูโปกูบอกให้มึงลองกูกูบอกให้มึงลองกูหืมหืมกูบอกให้มึงลองกูสัตว์กูบอกให้มึงลองกูเอาเอาเอาโง่เอาเอา
แล้วมีคนมาคุยกับกูแล้วกูก็บอกว่า กูเมาอย่าเพิ่งมาคุยกับกู กูพูดเลย ไอ้สัตว์เนี่ย
กูบูทเข้าวงกูบูทกลับไปรับอีกกูบูทกลับไปรับอีกสัตว์ลองกูดิมึงลองกูดิมึงลองกูดิมึงลองกูดิสัตว์มึงลองกูดิ
เหี้ยกระจอกเหี้ยแก้บ้าเหี้ยไก่ อาเฟดแม่งอาเฟดแม่งไอ้เหี้ยกระจอกเหี้ยโง่
มึงร้องกูดิไอ้เหี้ยมึงร้องกูดิสัตว์ อาเฟดพ่อมึงต่อยกับอาควายเหี้ยบทอา
เออคุยเดิน